กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Yggdra Chronicle by Bonfire Gathering กับผม NT Channel กันในเซิร์ฟ Japan กันอีกแล้วนะครับ คลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมเราก็จะมาเป็นแนวทางละกันนะครับผมสำหรับนะฮะบอสกิลในอนาคตละกันนะครับผมที่จะมาในเซิร์ฟไทย ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่าบอสตัวนี้จะมาตอนไหนละกันนะครับผมแต่เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆกันก่อนละกัน เพื่อจะได้ปั้นตัวละครถูกนะฮะเพราะตัวละครบอสตัวนี้แม่งมีเงื่อนไขโคตรเยอะเลยทุกคนผมไปอ่านมานะครับผมมาเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยดีกว่าว่าบอสตัวนี้มีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับซึ่งบอสเสือขาวตัวละครตัวนี้นะครับเคยมาในเซิร์ฟไทยแล้วก็จริงนะแต่พอมันกลับมาอีกครั้งนึงเนี่ยบอสมันจะเก่งมากขึ้นครับผมแล้วก็แถมมี buff อะไรต่างๆที่แบบน่ารำคาญมากขึ้นสุดๆนะทุกคนนะโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่าครับว่าตัวละครของเจ้าเสือขาวตัวนี้จะมี skill อะไรบ้างละกันนะครับผม เริ่มจาก skill ที่มันจะปล่อยใส่เราก่อนละกันนะครับผมจะมีอยู่สาม skill นะเริ่มจาก skill ที่หนึ่งนะครับผมเป็นการสร้างความเสียหายให้กับศัตรูที่ เอช พี น้อยที่สุดนะครับผมรวมถึงนะครับผมเมื่อเราปล่อย skill นี้ไปจะทำให้เป้าหมายติดสถานะเลือดออกได้นะครับผมเป็นเวลาสาม turn ด้วยกันและในขณะเดียวกันถ้าเราปล่อย skill นี้ไปเป้าหมายมีเลือดออกอยู่นะครับผมจะทำให้ตัวละครตัวนั้นนะครับผมโดนลดฟื้นฟูไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะผมบอกได้เลยว่าเฮเรน่าน่าจะยืนลำบากพอสมควรนะครับผมสำหรับตรงนี้นะ ต่อไปครับผม skill ที่สองของเขานะครับผมเป็นการ buff ให้กับตัวเองนะครับผมจะเป็นการโจมตีนะครับผมแบบไม่สนใจพลังป้องกันและโล่นะครับผมเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม buff นี้คือโคตรของแท้นะฮะและต่อไปนะครับผมจะเป็น buff โจมตีหนักนะครับผมถ้าตัวละครเจ้าเสือตัวละครตัวเนี้ยได้ปล่อย skill ที่หนึ่งนะครับผมจะได้รับ damage เพิ่มขึ้น ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็ภาวนาว่าพอมันได้ buff ก็อย่าให้มันโจมตีละกันนะฮะและต่อไป skill buff ที่สามนะครับผม จะเป็นการลบ debuff ออกจากตัวละครเจ้าเสือขาวได้นั่นเองนะครับผมลบแบบพวก debuff พิษเผาไหม้อะไรพวกนี้ออกไปได้เลยนะจ๊ะรวมถึงต่อไป ultimate ของเจ้าเสือขาวนะครับผมเป็นการสร้างความเสียหายทุกตัวละครนะครับผมโดนหมดเลยนะโดยขณะเดียวกันนะครับผมจะทำให้เป้าหมายติดสถานะเผาไหม้ได้ด้วยเป็นเวลาสาม turn นะครับรวมถึงก็จะแจกเลือดออกให้กับเป้าหมายด้วยนะครับผมเป็นเวลาสาม turn เหมือนกันและที่น่ารำคาญสุดนะครับผมคือลดอีเทอร์ของตัวละครเป้าหมายสองหน่วยนะครับโอ้โหผมบอกให้เลยว่านี่แหละครับคือสิ่งที่ผมเกลียดที่สุดนะฮะ อีเทอร์กำลังเต็มโดนเจ้าเสือลบออกนี่ผมบอกเลยว่าเรียนลำบากแน่นอนนะฮะ และมันไม่ได้มีดีแค่นี้ทุกคนไอ้เจ้าเสือขาวเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์ติดตัวที่บอกได้เลยว่าของแท้เหมือนกันนะครับผมเริ่มจาก buff แรกเลยละกันนะครับเมื่อเริ่มเกมมานะครับผมทุกตัวละครในเกมของตัวละครเพื่อนๆของเรานะครับผมจะโดนเอฟเฟกต์นะครับผมสับแพ้ธาตุนะครับผมเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็เท่ากับว่าถ้าเราเอาใบไม้ลงไปเล่นจะโดน damage เพิ่มขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเท่ากับว่าใบไม้นี่ต้องเป็นตัวละครที่จำเป็นจริงๆนะที่แบบจะช่วยพลิกเกมนะครับผมไม่งั้นก็อย่าลงไปเลยโดน damage แรงที่น่าจะหายพอสมควร และต่อไป skill ที่สองที่มันจะได้มานะครับ เมื่อเริ่ม turn นะครับ ถ้าไอ้เจ้าเสือขาวตัวละครตัวเนี้ยโดนไฟฟ้าช็อตอยู่ แล้วก็โดนไฟไหม้ด้วย แล้วและโดน stun ด้วยนะครับผม ถ้ามี สาม อย่างนี้นะฮะ ตัวละครเจ้าเสือขาวนะครับใน turn ต่อไปเนี่ยจะโดน damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา หนึ่ง turn ด้วยกันนะครับผม อ่า เท่ากับว่าตัวละครใน key หลักของทีมของเรานะครับ ต้องมีทั้งไฟฟ้าช็อต ไฟไหม้ และก็ stun ในทีมนั่นเองนะครับ จะทำให้เสือขาวโดน damage เพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ต่อไป skill ที่สามนะครับผม ได้รับภูมิคุ้มกันสำหรับสถานะน้ำแข็งกัดครับผม เท่ากับว่าทีมดอทน่าจะเล่นกับตัวละครเจ้าเสือขาวไม่ได้แล้วนะครับผม เออ เพราะว่าตัวนี้จะมีกันน้ำแข็งกัดนะฮะ อืม ต่อไป skill ที่สี่นะครับผม เมื่อสิ้นสุด turn นะครับผม ถ้าตัวละครเจ้าเสือขาวนะครับ เลือดต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผม จะลบความสามารถออกทั้งหมดนะครับ เท่ากับว่าตัวละครตัวนี้นะครับผมจะไม่โดน stun หลงไหลอะไรเลยนะครับ ถ้าเลือดของตัวเองลดไปถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะจ๊ะ ต่อไปนะครับผม เมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับผม ลดพลังโจมตีอัตรา critical นะครับผม และก็ความแข็งแกร่ง critical นะครับผม ของศัตรูที่มีสถานะเวทมนต์ลดลงไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าใครนะครับผมคิดจะเอาธาตุสีฟ้านะครับผม อย่างเช่นไอตัวพวกนี้นะครับผมเนี่ย ไอพวกสีฟ้าซานเดีย ตัวละครพวกเซนซึนะอะไรพวกนี้นะครับ มาตีเจ้าเสือขาวก็คิดผิดนะครับ เพราะว่ามันจะลดพลังโจมตีถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะ และไม่ลดแค่พลังโจมตีทุกคน ลด critical แล้วก็ลดความแข็งแกร่ง critical อีกต่างหากนะครับผม ผมบอกให้เลยว่าน่ารำคาญมากๆเลยนะฮะ โอ้โห เริ่มสงสัยแล้วใช่ไหมจะเอาตัวละครอะไรมาตีมันดี <laughs> และต่อไปนะครับผม เมื่อถูกโจมตีโดยศัตรูที่มีลักษณะนะครับผมสำหรับวิศวกรนะครับผม ความเสียหายจะเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม หากคุณอยู่ในสถานะเผาไหม้ ก็เท่ากับว่าถ้าไอ้เจ้าเสือตัวเนี้ยโดนเผาไหม้อยู่นะครับ และตัวละครธาตุสีแดงนะครับผมมาโจมตีมันนะครับ จะโดน damage เพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะ ก็เหมือนเป็นการบังคับแหละให้เล่นตัวละครเผาไหม้ด้วยนะ และเผาไหม้ตัวนั้นต้องเป็นตัวละครธาตุสีแดงด้วยนะ อะไรประมาณนั้นนะครับผม และต่อไปนะครับผม เมื่อสิ้นสุด turn นะครับ หากตัวละครเจ้าเสือขาวเนี่ยมีสถานะพิษอยู่นะครับ จะทำให้ตัวละครตัวนี้นะครับผมลบล้างพิษออก และก็เอาพิษนั้นอะมาใส่ให้กับทีมของเราเว้ย เออประมาณนั้นเลยครับทุกคน คือแบบโคตรน่ารำคาญอะไอ้ตรงเนี้ย <laughs> คือเท่ากับว่าทีมพิษนะครับก็ใช้กับตัวละครตัวนี้ไม่ได้เหมือนกันนะครับ ใช้ได้แหละ คือใช้ได้แน่นอนครับ แต่ก็คือสะท้อนกลับมาหาเรานั่นเองนะครับผม เหมือนกับในคลิปที่ผมเปิดให้ดูเลยนะ มันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม ก็คืออาจจะเล่นลำบากนิดนึงนะซึนะหรือว่าจะเป็นซานเดียนะครับผม และต่อไป skill สุดท้ายของเขานะครับ หากคุณนะครับผมถูกเผาไหม้อยู่นะครับผมจะโจมตีตัวละครลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม เท่ากับว่าเจ้าเสือขาวนะครับผมติดเผาไหม้เมื่อไหร่นะครับผมก็จะโจมตีใส่เราเบาลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น skill ของน้องเขานะครับผม รวมถึงนะครับในการตีน้องเขาเนี่ยไม่ได้มีดีแค่ skill ของน้องเขานะทุกคนนะ ยังมีสภาพภูมิอากาศอีกต่างหากครับ เมื่อเริ่มเกมไปจะมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับผมที่จะทำให้ทีมของเราโดนน้ำแข็งกัด นั่นแหละ คือแบบโอ้โหลำบากแท้นะครับผม ลำบากจากเจ้าเสือขาวไม่พอต้องมาโดนสภาพภูมิอากาศอีกต่างหาก และยังไม่หมดครับผมสำหรับตรงนี้โบนัสแต้มตรงนี้นะครับผมมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆนะครับผมจะไม่เหมือนกับบอสเต่านะ ตรงนี้ก็จะเป็นการที่ไอ้เจ้าเสือนะครับผมจะกันสถานะนะครับผมห้า turn นะครับพวก stun หลงไหลจะไม่โดนเลย และต่อไปครับจะเป็นการกันขโมยอีเทอร์นะครับผมห้า turn นะครับและต่อไปจะเป็นการกันนะครับผมสำหรับสภาพภูมิอากาศนะครับผมห้า turn เหมือนกันนะครับผมสำหรับตรงนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดนะครับผมของบอสชมรมในอนาคตละกัน ถ้าผมแปลผิดตรงไหนผมต้องกราบขอโทษด้วยละกันนะครับผม เพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นการแปลภาษาล้วนๆนะครับผมแล้วก็แปลตามความเข้าใจของผมด้วยนะ ซึ่งในการตีเจ้าบอสตัวละครตัวนี้นะครับผมทีมที่ผมเล่นนะ ผมจะเล่นตัวละครพวกไฟฟ้าช็อตนะครับผมแล้วก็เผาไหม้แล้วก็ stun นะครับทำให้ตัวมันเนี่ยจะโดน damage เพิ่มขึ้นนะครับผมรวมถึงนะครับก็ต้องเล่นตัวละครเผาไหม้ด้วย เพื่อจะทำให้มันโดน damage แรงขึ้นกว่าเดิม แล้วก็โจมตีเราเบากว่าเดิมนั่นเองนะครับผม ซึ่งตัวละครที่ผมจะเล่นนะฮะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกไอชานะครับผม แล้วก็จะเป็นตัวละครตัวนี้ก็เล่นได้นะทุกคนนะนี่ครับผมตัวละครตัวนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับสำหรับเจ้าซาร่านะฮะสามารถเก็บเอามาไว้ได้นะครับเพื่อจะมาเล่นทีมบอยไอตรงนี้นะครับอันนี้ก็ไม่เลวเหมือนกันนะเออเพราะว่าเผาไหม้มันก็จำเป็นเหมือนกัน รวมถึงมันเป็นธาตุสีปืนด้วยไงทำให้ตรงเนี้ยมีประโยชน์มากๆครับเพราะอย่างที่รู้กันครับธาตุสีฟ้าเนี่ยจะโดนลด damage โจมตีไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะทำให้เผาไหม้ตรงนี้ก็ไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่นะอืมรวมถึงธาตุสีเขียวนะครับก็จะโดน damage เพิ่มขึ้นอีกต่างหากนะครับสำหรับสำหรับแพ้ธาตุนะครับถึงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยในทุกๆเกมนะครับผมบอกเลยว่ายืนลำบากมากๆนะฮะก็แนะนำว่าต้องเล่นทีมสีแดงแหละนะครับผมเฮเรนาก็ต้องตอบโจทย์แล้วแหละเออตรงนี้นะครับผมและต่อไปผมก็จะอาจจะใส่ตัวละครแบบ damage แรงๆอย่างเช่นตัวละคร รีเบคก้าไปก็ได้นะครับเอาไป stun นะครับแล้วก็เอริกาเอาไป stun ก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับเซิร์ฟไทยนะครับถ้าตัวละครโซเฟียไม่มานะฮะเพื่อนๆก็สามารถเอาเอริกาไปเล่นกันก่อนได้เอออันนี้ก็จะเป็นตรงนี้เหมือนกัน เพราะว่าถ้าเป้าหมายไม่ได้โจมตีเราก็ไม่เป็นไรนะครับผมเออเพราะว่าเราสามารถ stun ได้แบบวนเกตได้เรื่อยๆนะครับและในอนาคตถ้าบอสตัวนี้อาจจะยังไม่มาหรอกนะครับผมเอออาจจะมีพวกเซซินะมาก่อนด้วยซ้ำนะครับผมทำให้มีนอนหลับเพิ่มเข้ามาแล้วนะฮะเออตรงนี้ก็สามารถเอาเซซึนะมาเล่นได้นะฮะแต่ถ้าเซซึนะยังไม่มาผมก็แนะนำว่ายังมีอีกตัวละครหนึ่งนะครับผมก็จำชื่อน้องเขาไม่ได้คือไอตัวเนี้ยลิเดียเหรอจำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะฮะก็จะเป็นมีมีนอนหลับเหมือนกันนะก็สามารถเอาน้องเขามาใช้ได้เหมือนกัน แต่ก็ต้องหวังน้องเขานะครับผมว่าอย่าให้ตัวละครเจ้าเสือได้ออก skill นะเพราะว่าน้องเป็นธาตุใบไม้นะครับจะโดน damage เพิ่มขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมโอเคนะครับประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับพามาดู skill ของเจ้าเสือขาวนะครับและในขณะที่ผมพูดไปเนี่ยผมอาจจะลงคลิปแบบว่ามาสอดแทรกให้เพื่อนๆเห็นภาพชัดเจนละกันนะครับเพื่อนๆจะได้เข้าใจละกันนะครับผมโอเค ซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปอย่างมากๆนะครับผมผิดพลาดประการใดต้องกราบขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะครับผมและเจอกันบ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.